สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Surin Farm พาทัวร์ครับ สำหรับคลิปนี้ครับเรามาอยู่กันที่บ้านละหารสายเก่าครับ อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพามาเยี่ยมเยี่ยมชมครับ เจ้าหมูทองครับนี่ครับ โอ้โห ส่งเสียงร้องเลยครับ หลังจากห่างหายไปหลายวันครับ ไม่ได้เจอกันนานครับผม วันนี้เลยถือโอกาสมาเยี่ยมชมครับ ต้องถอยกันครับ วันนี้กับช่วงบรรยากาศยามเย็นครับ พาเจ้าหมูทองเดินเล็มหญ้าครับกินหญ้าครับ นี่นะครับ เป็นฝูง ของเขาเลยครับนี่ครับ หลังจาก ไม่ได้เจอหลายวันก็ เนื้อหนังก็มาเต็มนะครับ รอรอเก่าเยอะเลยครับ นี่นะครับ เป็น พ่อพันธุ์ที่ มีชื่อเสียงครับ อยู่ใกล้ไม่ได้ครับต้องถอยครับ เพราะว่าเดี๋ยว วิ่งเข้าหาเราครับ สีเปลี่ยนแล้วครับ นี่ครับผม ตัวใหญ่แล้วก็ สีเริ่มเปลี่ยนครับที่ ผมมองเห็นชัดครับ ที่ผมสังเกตได้ชัดครับผม วันนี้ลุงตุ้ยได้ พาเจ้าหมูทอง ออกเดิน กินหญ้าครับ โอ้ เสียงร้อง เป็นพ่อพันธุ์ที่ถือว่าให้ลูกสวยครับ ตัวนี้ครับผม ห่างเข้าหน่อยครับ อยู่ใกล้ไม่ได้ครับ สุดโลงเราครับ เป็นพ่อวัววัยเจ็ดขวบครับ เจ้าหมูทองตัวนี้ครับ โอเคครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งให้กับช่อง Surin Farm พาทัวร์ด้วยนะครับ แล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ครับกับผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ